ตัวอย่างง่ายๆคือแมงกะพรุนนะครับ เราจะเจอแมงกะพรุน แมงกะพรุนหอยไม่เอาแมงกะพรุนก่อนเนาะแมงกะพรุน เวลาเราโดนแมงกะพรุนที่มีพิษ โดนตรงแขนหรือว่าโดนตรงไหน แสบจะมีอาการปวดแสบใช่ไหมครับ แสบผิวไหม เราสามารถเกา ไหมต้องเกาไหม เราสามารถเอาขยี้ขยี้ขยี้ได้ไหม อ่าวิธีการรักษาเบื้องต้นในการเรา ฮะ เชือกอ่าไม่ได้ครับอ่า การรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้น อันดับแรกคือ ถ้าใน พื้นที่ใกล้ๆหรือในถ้าเราไปในที่กลางทะเลนะครับอ่าจะไปกับตัวเรือนะครับเขาจะเตรียมน้ำส้มน้ำส้มสายชูให้เราแล้ว เพื่อป้องกันในตรงนี้ถ้าเราเราโดนในเขตชายทะเลนะครับ หรือที่เราไปเล่นน้ำกันใกล้ๆนะครับ ถ้าไม่มีหรือหาไม่ได้เลยน้ำส้มสายชูน้ำทะเล ล้างครับ อ่ายกอ่า ข้อห้ามคือห้ามใช้น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าเพราะน้ำเปล่าจะทำให้ ที่มันเราแสบอยู่แล้ว มันก็จะแสบมากขึ้นก็จะขยายออกไปเรื่อยๆเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ หาได้ในตามชายอ่าตามขอบฝั่งเลยก็คือ ผักบุ้งทะเล ผักบุ้งทะเลนะครับ มาขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็โปะหอยเม่น นะครับ หอยเม่นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราโดน หามันทิ่ม ทำไมถึงทำให้อ่ามีอาการเจ็บปวดใช่ไหมมันเป็นแคลเซียม คาร์บอเนตครับ มันจะเป็นมันจะเปราะบางมากเลยนะครับ มันแตกหักง่ายมาก แต่ถ้าเราโดนปุ๊บเราจะ บ่มออกได้ไหม เอา หนามเอาเข็มมาทิ่มมาแทะออกได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องทำยังไงครับ ทำยังไงเอ่ย อ่าเราต้องชุบใกล้ๆมีหินหรือ ขวดน้ำก็ชุบเบาๆให้มันละเอียดและแตกไปเลยนะครับ มันก็จะลดอัตราเจ็บปวดน้อยอ่าลดอัตราเจ็บปวด